บนยอดเขาสูงแห่ง จังหวัดจันทบุรี ปรากฏรอยพระพุทธบาท ที่ผู้คนขึ้นไปนมัสการเป็นเวลาช้านาน ที่นี่คือมงคลสถาน เขาคิชฌกูฏ ขุนเขาแห่งความศรัทธา ตำนานที่ดึงดูดให้ผู้คนมาเยือนอย่างไม่ขาดสาย เส้นทางถนน ภายในผืนป่าที่ปกคลุมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ คลาคล่ำไปด้วยรถที่วิ่งขึ้นลง รับส่งผู้มาเยือนอย่างไม่ขาดสาย เสียงดังกระหึ่มตลอดเส้นทาง เป็นบรรยากาศแรกที่เราจะได้สัมผัส เมื่อเข้าสู่เขาคิชฌกูฏแห่งนี้ ถนนที่คดเคี้ยวมีความลาดชันต้องอาศัยความชำนาญของสารถี ผู้แบกรับภาระขับเคลื่อนพาหนะนำความศรัทธาของผู้คนขึ้นสู่ยอดเขา ด้วยความปลอดภัย
นะอนุโมทนาบุญด้วยขอให้สถานย้อนกลับไป500 ล้านเลยนะคุณยอม
ตามทางครับ ตามทาง
หลังจากลงรถ ผู้ที่จะขึ้นไปสักการะบูชารอยพระพุทธบาทบนยอดเขา จะต้องมีจิตศรัทธาที่แรงกล้า เนื่องจากต้องเดินเท้าขึ้นสู่ยอดเขา เป็นระยะทางเกือบ2 กิโล ท่ามกลางผู้คนที่มาด้วยความศรัทธาเช่นเดียวกัน จึงไม่ใช่เรื่องแปลก หากพุทธศาสนิกชนมากมาย จากหลายที่ต่างถิ่นจะพร้อมใจกัน เดินเท้าขึ้นมาสักการบูชารอยพระพุทธบาทบนยอดเขาคิชฌกูฏนี้ เปรียบได้กับการได้เข้าเฝ้าองค์พระศาสดา ถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ และเป็นมงคลชีวิตครั้งหนึ่งเลยทีเดียว
รีบแชร์วันนี้คุณโยม 2,500 บาทคุณจะชนะที่ต้นคุณยอมให้เสมอหน้าที่เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นทุก
ยอดเขาคิชฌกูฏ เป็นยอดเขาที่มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,000 เมตร เป็นสถานที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทที่สูงที่สุดในประเทศไทย ที่รู้จักกันดีในชื่อ รอยพระพุทธบาทพลวง หรือพระบาทพลวง สถานที่ซึ่งพุทธศาสนิกชนต่างศรัทธาและเชื่อว่า หากได้เดินขึ้นไปนมัสการ รอยพระพุทธบาทพลวง บนยอดเขาคิชฌกูฏ จะได้บุญอันใหญ่หลวง ซึ่งโดยส่วนใหญ่ผู้ที่ไปขอพรทุกคน ก็มักจะประสบความสำเร็จดังใจหวัง จึงทำให้มีผู้เลื่อมใสและศรัทธา เดินทางมาสักการะไม่ขาดสาย ในทุกๆปี ระหว่างวันขึ้น1 ค่ำเดือน 3 จนถึงแรม 15 ค่ำเดือน 4 เป็นเวลา 2 เดือน สถานที่สำคัญแห่งนี้ จะเปิดให้ประชาชนขึ้นไปนมัสการปิดทองรอยพระพุทธบาท ตลอดทั้งวันทั้งคืน หากใครได้ไปเยือนในช่วงนี้ ก็จะได้เห็นพุทธศาสนิกชน ประชาชนและนักท่องเที่ยวอย่างไม่ขาดสาย รอยพระพุทธบาทพลวง หรือรอยพระบาทพลวง มีขนาดกว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตร และใกล้ๆกับรอยพระพุทธบาททางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ ยังมีหินกลมก้อนใหญ่ริมหน้าผา ที่เราเรียกกันว่า หินลูกพระบาท ตั้งเด่นเป็นสง่าชวนน่าอัศจรรย์ และเมื่อมองไปรอบๆก็จะเห็นทิวทัศน์ของอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏที่ครอบคลุมอำเภอมะขาม และอำเภอเขาคิชฌกูฏซึ่งเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์และเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญของจังหวัดจันทบุรี และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่ง การนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏถือเป็นเทศกาลศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ของนักแสวงบุญชาวพุทธ เป็นงานที่เปิดให้ขึ้นเขาคิชฌกูฏได้เพียงปีละครั้งเท่านั้น จึงมีผู้มีจิตศรัทธาและผู้มีจิตตั้งมั่นในการทำบุญมาจากทั่วสารทิศ เพื่อมาร่วมงานสำคัญนำความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต การค้นพบรอยพระพุทธบาท มีความเป็นมายาวนาน ตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช 2397 จากนั้นก็มีนักแสวงบุญเดินขึ้นเขา เพื่อสักการะรอยพระพุทธบาทมาเป็นระยะ จนกระทั่งกลายเป็นประเพณี นมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจนถึงปัจจุบัน ผ่านมาปีแล้วปีเล่า แรงศรัทธายังคงมั่นคง ผู้คนนับพันกับการก้าวเท้านับหมื่นก้าว พร้อมพลังศรัทธา สักครั้งหนึ่งในชีวิต ต้องพิชิตยอดเขาคิชฌกูฏดินแดนแห่งมงคลสถาน นมัสการรอยพระพุทธบาท เป็นมงคลชีวิต